สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย ก็พาท่านผู้ชม มาดูต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้อีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ คุณตาวิถีไทย วันนี้จะพามาดูบอนสีอะไรหรือว่าซั่นนี่แหละ คือต้นนางไหมของแท้ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งโน้นี่ เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกคุณตาวิถีไทยคือไทยดุแท้นางไหมนี่เพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทย ต้นนางไหมที่กำลังเป็นที่นิยมกันใช่ไหม นี่สวยๆงามๆ ออกเป็นป้านกัดสีแดงๆแบบนี้แล้วกำลังมีสมาชิกใหม่แบบนี้ด้วยใช่ไหมเพิ่นว่าใช่ถูกต้อง ต้นนี้ก็กำลังจะมีสมาชิกใหม่ ต้นนี้ก็กำลังจะมีสมาชิกใหม่ท่านผู้ชมเอ้ยคักคักคัก มีน้ำเข่าอยู่เนาะเจ้าก็ดีเนาะว่าซั่นคุณตาวิถีไทย นางไหมชายชนพระนคร เจ้าก็มีน้ำเขาเนาะพระนครกับชายชนนี่ยังบ่มี ท่านผู้ชมเอ้ย แต่ว่านี่นางไหมนี่ก็มีแล้วนี่มีแล้วมีแล้วนะ เดี๋ยวสิตามไปก็คือชายชนและกับพระนคร หรือว่าตับของวรรณคดีรามเกียรติ์เนาะตับรามเกียรติ์หรือว่าไก่ตัวงามนี่ กสิสันหามาท่านผู้ชมเอง ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย นางไหมต้นนี้ มันสวยงามดูสินี่มันกัดสีแดงอันนี้ก็สวยอยู่อันนี้เป็นต้นแม่อันนี้ต้นที่ใบที่สอง อันนี้ตัวที่สาม กำลังจะออกนี่มีเคล้าโครงว่าจะป้านออกเป็นสีแดงด้วยนะนี่ตัวนี้ก็คือกันนี่ มีป้านเป็นสีแดงด้วยสวยงาม ผมสิเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมโห บ่ย่านคนหลักบ่ ผู้จัดการเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังขโมยบอนกันหนู ต้นไม้ด่างต้นไม้มงคลนี่เขากำลังขโมยนะใครที่เอามาปลูกไว้นี่ สิถึก ลิบไปว่าซั่นโห บ่ดอกเพิ่นว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่ เวลาปิดโรงแรมนี่เราก็จะยกเข้าไปไว้ข้างใน ตอนเช้าๆก็จะให้พนักงาน หรือว่านักการพานโรงแรมนี่ มาเอาออกตอนเช้าตอนเย็นก็เก็บเข้าไปนะ เราติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยมาสั่น เพื่อกันขโมย <laughs> แล้วเวลาที่เอาไปปลูกก็เอาไปปลูกตรงบริเวณที่เป็นสวนของต้นไม้มงคลด้วย เพราะเวลาที่ลูกค้ามารับประทานอาหารเช้า อาหารเที่ยง และอาหารกลางวัน ก็สิมองเห็นว่าโอ้ อันนี้คือต้นนางไหมใช่ไหม ผู้จัดการก็บอกว่าถูกต้อง นี่คือนางไหมของแท้สายพันธุ์แท้ นี่สายพันธุ์แท้เลยนะ บ่มีของปลอมลอกเลียนแบบคือบ่ได้เอาสีมาแต่งมาแต้มมาทา เป็นเอกลักษณ์ของเขา เวลาไปปลูกไว้อยู่ใสมันก็สีแดงสวยงามอยู่หั่นว่าซั่นป้าอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย นางไหมนี่คักปานนั้นบอก คักนะ และที่สำคัญผมสิเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าต้นไม้มงคล กระเช้ามอบให้กับคุณลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรม อบรม เชิงวิชาการ อบรมเชิงปฏิบัติการนะ จัดให้คนละหนึ่งกระเช้า ต้น นางไหมนี่ถือว่า จัดอยู่ในลำดับต้นๆของต้นไม้สวยงาม ต้นบอนสีสวยงามนะ ไปค้นหาเบิ่งเลยว่าซั่น <coughs> แล้วก็ สิเอาให้ ลูกค้าทุกคน ทีนี้ก็แค่ผมอยากจะเอาป้ายชื่อโรงแรมผมนี่ติดไว้ใน กระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้ เวลาที่กระเช้า ต้นบอนสีที่มีชื่อว่านางไหมนี่ไปอยู่ไส ป้ายชื่อโรงแรมก็จะไปอยู่ที่นั่นสันโอ้ เป็นการฝากประชาสัมพันธ์แบบไกลๆนะ แบบไกลๆ ต้นนางไหมนี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อ ก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้ โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไง ป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่นี่ไงมาสั่นอ๋อ รีบไปได้ เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อนนะ เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นก่อน บัดนี้ นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนางไหมนี่นะ ต้นบอนนางไหมนี่ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นอัตลักษณ์ ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครก็ชมว่างาม และกะ เวลาที่เอาไป ให้เป็นกระเช้าของต้นไม้มงคลนี่ ลูกค้าก็สิพึงพอใจ บอกว่าโอ้ ขอบคุณ นายห้างทองมากๆ ที่มอบนางไหมให้เราในวันนี้นะ เรามาซื้อทองให้ท่าน ท่านก็มีกระเช้าต้นไม้มงคล ต้นบอนสีที่มีชื่อว่านางไหมนี้ให้เรา ขอบคุณมากครับมาสัน ส่วนในห้างทองเพิ่นก็แค่เอาป้ายชื่อห้างทองของเพิ่นติดไว้ที่บริเวณ กระถางของบอนสีต้นนี้นะที่มีชื่อว่านางไหมนี้ติดไปนำ ต้นนางไหมนี้ท่านได้แต่ใดมาถามอีกสำหรับโรงแรมนะอ๋อก็ไปพักสำหรับห้างทองนะก็บอกเอ้านี่ไงไปซื้อทองนี่ไงนี่ห้างทองเห็นไหมนี่ครับครับครับสั้นโอ้ได้การได้การ บาทนี้ คุณครู เพิ่นก็ยกเอาต้นบอนสี ที่มีชื่อว่านางไหมอันนี้เข้ามานะ นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดต้นบอนสีนะราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อว่านางไหมนี่เห็นไหมที่มีชื่อว่านางไหมโอ้นักเรียนว่า ครูครับ ผมนี่เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ใน Facebook เห็นแต่ในเพจ ในเว็บไซต์ Instagram แต่นะ ของจริงยังบ่เห็นมื้อนี้แหละเห็นของจริง มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นักเรียน บอกคุณครู แล้วก็มีเด็กชายวิถีไทยบอกว่าคุณครูครับ ถ้าผมจะเอาต้น บอนสีราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อว่านางไหมนี่มาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับเห็นไหมนี่มันเป็นต้นหน่อน้อยขึ้นแล้วนี่ท่านผู้ชมไว้แท้ๆนะอาทิตย์ละใบนี่ยาวขึ้นนี่เห็นบอก อาทิตย์ละ1ใบ10อาทิตย์ก็10ใบแม่นบ่ล่ะท่านผู้ชม <laughs> ดีมากวิถีไทยที่มีความคิดแบบนี้เพราะว่าคนนี่ ยุคนี้สมัยนี้นี่เป็นยุคโควิด -19 คนหลั่งไหลกันมา กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะ และก็มาตั้งหลักปักฐาน ขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป ขายอาหารตามสั่ง ขายน้ำผลไม้ปั่น ขายส้มตำปิ้งไก่ไก่ย่างอาหารต่างๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เปิดร้านขายต้นไม้มงคลโดยเฉพาะในช่วงนี้มีต้นบอนสี กำลังฮิตมาสั้นกำลังฮิต ทั้งตัวที่กัดสีและไม่กัดสีย่อมล้วนแล้วแต่มีราคาเพิ่นว่ากำลังฮิตไปเลี้ยงเอาไปรุ่นเพิ่นว่า <laughs> วันไหนที่เธอเปิดร้านขายต้นบอนสี ที่มีชื่อว่านางไหมนี่บอกครูเด้อครูจะไปอุดหนุนเพิ่นว่าครูจะไปอุดหนุนเธอ วิธีไทยบอกว่าครับคุณครูครับขอบคุณมากล่วงหน้าครับ มาในระดับมหาลัยนะในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์เพิ่นต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการพัฒนา การเพาะปลูก สายพันธุ์ต่างๆนี่เอามารวบรวมกัน แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นเล่มไว้นะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้น นางไหมนี่ก็ไปหาเบิ่งในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต ใน Google ในสมุดในห้องสมุด แต่บัดนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะ มันอาจสิสุ่มเสี่ยงถ้าหากว่าสิให้คนนี่ไปค้นหาในห้องสมุด แม่นอยู่ดอกในห้องสมุดนี่อาจจะมีการ เว้นระยะห่างผ่านจุดคัดกรองล้างมือด้วยเจลนะ สวมหน้ากากอนามัย social distancing เว้นระยะห่างก็จริงแต่ว่า มันก็สิสุ่มเสี่ยงอยู่ดีเพราะว่าอย่างเพราะว่าโควิด -19 นี่เฮาบ่ฮู้ว่ามันฝังอยู่ในตัวของไผนะยังบ่ปรากฏอาการ เอาแบบนี้ซะ อาจารย์จะให้พวกเธอนี่นะรวบรวมข้อมูลลงใน YouTube ใน Facebook ใน Google ในเว็บไซต์ใน TikTok นะเพื่อที่จะให้คน นักเรียนนักศึกษาหรือว่าบุคคลที่สนใจนี่เข้าไปสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นนางไหมนี่ในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์มือถือนะ ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ห้องสมุดอีกแล้วมันเสี่ยงนอกจากมาตรการผ่อนคลายจังไปก็ได้เนาะ ดูในโทรศัพท์มือถือแล้วให้พวกเธอเป็นแอดมินของแต่ละช่อง อย่างเช่นเพจ Facebook YouTube แล้วก็TikTok นะคีย์ข้อมูลลงไป ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นนางไหมอันนี้ก็แค่คลิกเข้าไปใน มือถือในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กที่มีอินเทอร์เน็ต คลิกลงไปเลยนะ ขอบคุณอาจารย์มากๆและก็นักศึกษารุ่นนี้มากๆที่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นนางไหมอันนี้ ไว้ให้คนที่สนใจศึกษาหาข้อมูลนะ โดยอ้างอิงด้วยว่าข้อมูลอันนี้ได้มาจากไสไผเป็นคนเล่าเป็นคนพูด วิธีการ ผ่าหัว วิธีการขยายพันธุ์โดยใช้ต้นนะแยกออกมาอย่างนี้ เป็นต้น เวลาที่มีคนทักเข้ามาในกล่องบล็อกเธอก็บอกว่า นี่ถ้า สมมติว่ามีคนถามซื้อเนาะบอกว่ามีจำหน่ายไหมครับ บอกว่ามีเลยนะ ขายแบบแพ็กเกจเธอก็ขายลงไป รีวิวขายพร้อม ปฏิโททิโทได้การได้การขอบคุณอาจารย์มากๆครับ บาทนี้ นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นผัดเป็นเซี่ยวเหยกันเนาะบอกว่าโอ้ มื้อนี้เราไปรับประทานอาหารเที่ยงที่บ้านคุณยายกันดีไหมมาแล้วก็ไปดูต้นไม้มงคลหลายๆต้น หรือว่าบางอย่างที่เราอยากได้ พอไปปุ๊บ คุณยายเราก็ถามนะ วันนี้พวกเธอรับประทานอะไรมาหรือยัง ทั้งสองหนุ่มก็บอกว่ายังครับเอากับข้าวเหมือนเดิมเด้อยายเด้อว่าซั่น กับข้าวเหมือนเดิมของในห้างทองนี่ก็คือกับเพรารวมไข่ดาวนะ ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของในผู้จัดการนี่ก็คือข้าวผัดไข่ดาวแซ่บกินย้ำใดก็แซ่บคือเก่าอยู่ บ่เบื่อฝีมือของคุณยายนี่บ่เคยตกจากเทื่อนะ <laughs> กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วบัดนี้ ยายเราก็ยกเอาต้นนางไหมอันนี้เข้ามาโอ้ ต้นนางไหมอันนี้ที่คุณยายยกมานี่ มันสวยสดงดงามมากสั้น คนละ20ต้นพอไหมยายบอกว่าโอ้ สองหนุ่มก็บอกว่าพอยายคนละ20ต้นนี่ กำลังเหมาะเลย มีลูกค้าโทรมาบอกว่า ผู้จัดการ พรุ่งนี้ผมจะไปจัดประชุมอบรมสัมมนาที่โรงแรมของผู้จัดการนะ นี่ ผมเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิว ต้นบอนสีที่มีชื่อว่านางไหมแล้ว รู้สึกอยากได้ว่าฉันจัดเตรียมไว้ให้ผมด้วยนะ ผู้จัดการขอบคุณมากครับว่าฉันบัดนี้
โดนแดดแล้ว มัน ย่องเลย
นายห้างทองก็เช่นเดียวกัน
ดูใบเด็ก
นายห้างทองก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่าโอ้
ใบย่อง
มีคนโทรมาบอกว่าอยากได้ต้น นางไหมที่คุณตาวิถีไทยรีวิว พรุ่งนี้ผมจะไปขายทองเอาทองไปขาย
เพื่อมาซื้อ
อยากได้ต้นนางไหม ขอบคุณมากครับนายห้างทองมาสันป่าแล้วก็โทรแล้วก็วางโทรศัพท์ไปนะพอดีได้ยายนี่แหละนี่เห็นไหมนี่ต้นสวยๆงามๆกำลังจะแทงดอกแทงช่อใบออกมาใหม่ กำลังจะเพิ่มสมาชิกใหม่แบบนี้สวยน่ารัก ขอบคุณคุณยายมาก เอาละเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและก็จักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้ปราศจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ นางไหมบอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับ ท่านผู้ชม